จังหวัดหนองคาย บรรยากาศเปิดเรียนวันแรก บรรยากาศการเปิดเรียนวันแรกของภาคเรียนที่ 2 ที่จังหวัดหนองคาย ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทุกโรงเรียนล้วนปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 อย่างเคร่งครัด รูปแบบการจัดการเรียนการสอน มีทั้งมาเรียนที่โรงเรียนและเรียนออนไลน์ที่บ้าน ก่อนประเมินแล้วจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมอีกครั้ง บรรยากาศการเปิดเรียนวันแรกที่จังหวัดหนองคาย ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เนื่องจากทุกโรงเรียนได้มีการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนมาก่อนหน้านี้แล้ว และทุกโรงเรียนก็ได้มีการปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 อย่างเคร่งครัด ตั้งแต่การตรวจคัดกรองครูและนักเรียนทุกคนที่จะเข้าไปในโรงเรียน มีเจลแอลกอฮอล์ อ่างล้างมือ กระจายอยู่ครอบคลุมทุกพื้นที่ภายในโรงเรียน มีการเว้นระยะห่าง และทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย นอกจากนี้ยังมีการปรับรูปแบบการเรียน มีทั้งมาเรียนที่โรงเรียนและเรียนออนไลน์ที่บ้าน ไม่รวมกันเข้าแถวหน้าเสาธงทั้งหมด มีการจัดสถานที่โดยเฉพาะห้องเรียน มีการเว้นระยะห่างและโรงอาหารให้มีฉากกั้นและเว้นระยะห่าง นอกจากนี้ยังได้ให้ครูและบุคลากรของโรงเรียนเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด-19 โดยเฉพาะโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร ที่เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดหนองคาย นักเรียนครูและบุคลากรในโรงเรียนได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 แล้วกว่าร้อยละ 95 รูปแบบการจัดการเรียนการสอน มีทั้งมาเรียนที่โรงเรียนและเรียนออนไลน์ที่บ้าน ก่อนประเมินแล้วจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมอีกครั้ง นายธวัฒน์ บรรเลงรมผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารกล่าวว่า
ครับวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ซึ่งเป็นวันเปิดเทอมวันแรกของภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร ท่ามกลางวิกฤตโควิดนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยของภาคเรียนที่1นะครับเราเปิดออนไซต์ได้ 2 สัปดาห์นะครับ หลังจากนั้นนะครับสถานการณ์ก็ไม่น่าไว้วางใจนะเราเน้นความปลอดภัยของลูกหลานนะครับ เราก็เปิดเรียนแบบออนไลน์ทางระบบนะครับ แต่ถึงวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันเปิดเรียนวันแรกเนี่ยปทุมเทพวิทยาคารได้เปิดเรียนแบบออนไซต์ระบบผสมผสานนะครับ โดยในวันที่ 1 2 3เนี่ยนะครับจะมีลูกๆนักเรียนชั้นม.1 ม.4 ม.6 มาออนไซต์ที่โรงเรียน ขณะที่ลูกๆนักเรียนม.2 ม.3 แล้วก็ม.5 เรียนออนไลน์ที่บ้าน หลังจากนั้นนะครับวันที่ 4 วันที่ 5 พฤศจิกายนวันชั้นม.2 ม.3 ม .5 เรียน onsite ที่โรงเรียน ในขณะที่ลูกๆนักเรียนม.1 ม.4 ม.6 เรียนออนไลน์ที่บ้าน เราจะทำแบบนี้นะครับในสัปดาห์หน้าด้วยนะครับเราจะประเมินสถานการณ์ทุก2สัปดาห์นะครับตอนนี้เราประกาศว่าจะเปิด onsite แล้วก็ออนไลน์ในขณะเดียวกันนะครับถามถึงนะครับในส่วนของปทุมเทพวิทยาคารนะครับมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับเราถือว่าเป็นหนึ่งใน โรงเรียนที่มีความ พร้อมที่สุดตามมาตรการไม่ว่าจะเป็นของกระทรวงศึกษาธิการของสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโดยเริ่มตั้งแต่ลูกๆนักเรียนได้รับวัคซีนครบโดสคือ2เข็มนะนักเรียนฉีดไฟเซอร์เนี่ย2เข็ม จำนวน 3,536 คนคิดเป็นร้อยละ 95.39% ในส่วนของครูนะครับ277 คนเนี่ยครูฉีดวัคซีน260 คนคิดเป็นร้อยละ 93% ขึ้นไปนะครับในเรื่องของมาตรการสำหรับกลุ่มที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับอย่างของนักเรียนเนี่ยจำนวน171 คนยังไม่ได้รับวัคซีนนะครับ ก็อยู่ระหว่างการตัดสินใจ ครูบุคลากรยังไม่ได้รับวัคซีน18 คนนะครับเราได้จัดการนะครับเมื่อเข้าอยู่ในพื้นที่เราก็สร้างความมั่นใจนะครับโดยกลุ่มนักเรียนกลุ่มนี้ครูบุคลากรกลุ่มนี้ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือว่ารอรับวัคซีนเนี่ยเราก็จะให้ตรวจ ATK ก่อนทุกคนนะครับที่เรือนพยาบาลของ โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารของเราซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็มีเครื่อง ATK พร้อมในขณะเดียวกันลูกๆนักเรียนที่คิดว่าตัวเองมีกลุ่มเสี่ยงนะครับก็สามารถขอรับการตรวจ ATK ได้นะครับอันนี้คือเรามีเครื่องตรวจ ATK นี่ที่พร้อมมากนะร่วม 2,000 กว่าชุดนะครับในการตรวจ ATK นะครับในส่วนของ ลูกๆนักเรียนที่ อยู่ในกลุ่มที่ยังรอรับวัคซีนหรือว่ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนเราก็ได้จัดห้องสำหรับลูกๆนักเรียนนะครับที่ยังไม่มั่นใจในความปลอดภัยหรืออาจจะไม่สามารถที่จะเข้ารวมกลุ่มกับเพื่อนได้นะครับเราก็ได้จัดเตรียมห้องสำหรับ ออนไลน์แล้วก็ on hand ไว้นะครับซึ่งเป็นสถานที่ ระยะห่าง ตามมาตรการนะครับ 100% นะครับ
ครับผม ตอนนี้ ถ้าหากสถานการณ์เราประเมินทั้ง2-3 สัปดาห์ที่ผ่านที่จะดำเนินการต่อไปนี้สถานการณ์ดีมีความเป็นไปได้ไหมที่จะ มาเรียนที่ทั้งหมดครับ
ถ้าสถานการณ์ดีขึ้น
ครับ
นะครับเราตั้งใจแล้วเราก็คาดหวังว่า
ครับ
อยากจะเปิดออนไซต์แบบ 100% ซึ่งจริงๆวันนี้เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นวันเปิดเทอมวันแรกเนี่ยเราก็ตั้งใจว่า จะเปิดออนไซต์ 100% แต่เนื่องจากปทุมเทพวิทยาคารเนี่ยมีจำนวนนักเรียนเนี่ย 3,707 คนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ได้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นครับท่านครับ
จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน